พระคาถาหาคู่ ดึงดูดเนื้อคู่ ส่งเสริมพลังบวกให้กับตัวเอง เสริมดวงทางด้านความรัก พบเจอคนที่เหมาะสมในชีวิต อีกหนึ่งพระคาถาที่มีพุทธคุณช่วยทางด้านความรัก เพิ่มพลังเมตตามหาเสน่ห์ ให้คนรอบข้างสนใจในตัวเรา พบเจอความรักที่แท้จริง ส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์ที่มีความสุขและยั่งยืน ช่วยให้เข้าใจความต้องการของตัวเอง และสิ่งที่ต้องการในความรักได้มากขึ้น สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ทำให้กล้าที่จะเปิดใจและแสดงออกในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น ช่วยให้มีความรักดีๆในชีวิต ท่านว่าดีนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา9 รอบ บุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจบันนะหิเตนะวา เอวันตังชยเตเปมัง อุปลังวยโสทะเก บุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจบันนะหิเตนะวา เอวันตังชยเตเปมัง อุปลังวยโสทะเก บุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจบันนะหิเตนะวา เอวันตังชยเตเปมัง อุปลังวยโสทะเก บุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจบันนะหิเตนะวา เอวันตังชยเตเปมัง อุปลังวยโสทะเก บุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจบันนะ หิเตนะวา เอวันตังชยเตเปมัง อุปลังวยโสทะเก บุพเพวะ สันนิวาเสนะ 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 ปัจจบันนะ หิเตนะวา เอวันตังชยเตเปมัง อุปลังวยโสทะเก พระคาถาหาคู่บทนี้เหมาะสำหรับคนโสดทั้งหลาย ท่านว่าให้บริกรรมพระคาถานี้เช้าค่ำจะช่วยให้เกิดความรักที่ดีขึ้นกับตัวเอง ช่วยให้พบเจอเนื้อคู่ที่เสาะหามานาน ทั้งยังช่วยเพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยม ช่วยดึงดูดเพศตรงข้าม การสวดพระคาถาหาคู่เป็นหนึ่งในวิธีที่จะช่วยส่งเสริมความรักและความสัมพันธ์ในชีวิต แต่ก็ควรจำไว้ว่าความรักที่ยั่งยืนนั้นต้องอาศัยการปรับตัวและความเข้าใจกันระหว่างบุคคลด้วยเช่นกัน